มั่นใจได้เลยนะคะว่า Double Max ของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นของแท้แน่นอนนะ
อ่าฮะนี่
พูดถึงว่าเราขายดิบขายดีเราบอกกันว่า
อืม
จะผลิตไม่ทันอยู่แล้วขนาดนี้พี่นิวทำไมถึงขายดีขนาดนั้น
ฮะ
Double Max ของเราทำอะไรกันขึ้นมาคะ
ต้องบอกก่อนนะฮะว่าที่ขายดีเนี่ยนะฮะเพราะว่าของเขาดีจริงนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเรื่องของสมุนไพรที่หายากและก็นำเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
100% นี่นะฮะมีสมุนไพรดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
และที่สำคัญนะฮะสมุนไพรของเราเนี่ยนะฮะช่วยในเรื่องของสุขภาพน้องชายท่านชายนั่นเอง
โอ
อื้ ม
นะฮะ
ผู้ชายที่เขามีปัญหาอะไรกันมากมายเหรอคะเรื่องน้องชายเนี่ยค่ะพี่นิว
โอ้โห มันเป็นปัญหาแบบว่าสำคัญ อันดับแรกเลยนะฮะอันดับต้นๆเลยนะฮะของผู้ชายนะครับ
อืม ค่ะ ยังไงคะ
ตัดเรื่องหน้าตาออกไปนะ
ค่ะ
อืม
ฮะถ้าเกิดคุณไม่หล่อนะฮะคุณไม่รวยแต่ถ้าเกิดน้องชายของคุณมีประสิทธิภาพที่ดี
อ่าฮะ ก็
ทั้งใหญ่ทั้งอึด โอ้โห ทั้งทน
<laughs>
มีเลยฮะว่าผู้หญิงจะไม่ติด เชื่อไหมฮะว่าเพื่อนผมคนนึงเนี่ยนะฮะ
ทำไมคะ
มีผู้หญิงมาบอกว่าเนี่ย เพื่อนเพื่อนนิวเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
อ่า
ถ้าของมันไม่ใหญ่เนี่ย กูไม่คบแน่นอน
ฮะ
เออ
ก็แปลว่าเขาใหญ่เขาก็
คือเอาง่าย
คือเขาให้ความสำคัญกับจุดนั้นเลยสิคะ
เลยได้
มันมีดีแค่อย่างเดียว
ก็คือ
คือ
น้องชายของมันใหญ่โตมหึมามาก โอ
โอ้
ซึ่ง
งั้นแสดงว่าถ้าใครอยากเป็นแบบเพื่อนของพี่เนียวคนนั้นต้องทาน Double Max ของเรา
อย่างวันนั้นเนี่ยนะฮะที่น้องเชอรี่ไปถ่ายปฏิทิน
เออ
อ่าฮะ
อ่า
ทีมงานของเรานะ
เออ
ทำไมคะ
<laughs> อย่าง
ทำไมคะ
แค่ถือกล้องเนี่ย มือสั่นยิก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 แล้ว
มันหนาวเหรอ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ
อ่ะอันนั้นคืออาการที่แบบว่าเฮ้ยแบบเราไม่ไหวแล้วบางทีตื่นเต้นบางทีมันก็
จะปิดเลยเหรอ
ทำให้ น้องชาย
จะปิดเลย
เออ มีเหมือนกันจริงๆ
คุณพระ
นี่นี่นี่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ตายแล้ว
ว่าทำไมถึงหลั่งเร็ว ดูนี่
โอ้ยโอ้ยตาย
ดูซะก่อน
พี่เนวพอละ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดูซะก่อน
เดี๋ยวนะ
ดูแต่ละรูปซะก่อน
โอ้โห
เดี๋ยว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 
เห็นไหมฮะ โอ้โห
เดี๋ยวนะมันข้ามเป็นเรื่องปฏิทินดิฉันได้ยังไงเนี่ย
นี่ คือบางทีผู้ชายเนี่ยนะฮะ เกิดอาการตื่นเต้น
โอ้ตาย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 
เออ นี่นะฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของปฏิทินนะฮะว่าจะทำยังไงถึงจะได้ปฏิทินน้องเชอรี่
อืมฮึอืมฮึ
นะฮะอ่ะผู้ชายเห็นแบบเนี้ยปุ๊บบางทีหลังเร็วยังไม่ทันจะร่วมเพศเลย
อืม ก็คือ
คือสมองจินตนาการแล้วหลังเร็วแล้วอะ
ถ้ามันแบบเร็วขนาดนั้นอะที่พี่เก๋ถามว่าจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกยังไง
เออรู้สึกยังไงพูดสิ
บางทีเหมือนแบบ สมมติว่าเหมือนเราเพิ่งจะเครื่องสตาร์ทอะพี่เก๋เหมือนเพิ่งจะแบบบิดกุญแจจะแบบกำลังจะเข้าเกียร์
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไปปุ๊บเอ้า ทางหมดแล้ว
เออ
ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้
อ่ะสมมติว่า
อ๋
ย
สมมติว่าพี่มีอะไรกับน้องเชอรี่
อ
เดี๋ยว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 โอ๊ยทำรวบอะไรกันขนาดนั้นเลย
นะฮะ ถ้า ไม่ได้เห็นรูปน้องเชอรี่แล้วพี่ก็ เราก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอออ่าอ่า
เออ
อ่ะ
อ่า
สมมติ
สมม
เออ
ติ
อาจ้ะโอเค
นะฮะเราเริ่มมีอะไรกันปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าพี่เสร็จก่อน
อ่าฮะ
แล้วไวมากน้องเชอรี่หมดอารมณ์ไหม
คือบางทียังไม่ได้เริ่มมีอารมณ์เลยด้วยซ้ำไป
เออ
ไปแล้วเรามันก็จะเราพูดถึงเรื่องแบบว่าสัมพันธภาพแห่งความ ความมีเซ็กกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โอเค
อ่ะฮะ
ผู้หญิงก็ต้องการแบบไหน
หมายว่า ต้องการแบบไหนเวลาแบบว่าเวลา
อ๋อ
ต้องการแบบว่าเออ
มีเพศอะไรเงี้ยมีเพศสัมพันธ์
อ่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ้ยความพึงใจของทั้งคู่นะแต่ว่าที่สำคัญคือแบบอย่างน้อยอะขนงขนาดอะไรมันก็คงจะแบบสอดรับไปด้วยกัน
ครับ อ่
อ่
เออ
า
า
ถึงแม้ว่าจะไม่แบบหูใหญ่อลังการเป็นฝรั่งอะไรขนาดนั้นก็ตามทีแต่มันก็ควรจะมีความแข็งแรง
อ่ะฮะ อ่
อ๋
ถูกไหม
าแล้วถ้า
อ
บางทีแบบ
เกิด
เออแบบถ้าเกิดว่าเอออาจจะไม่ได้ใหญ่อลังการมากแต่ถ้ามันแข็งแรงมันก็จะสามารถทำให้สุขสันต์ได้
อ่ะฮะ
อ่
อ่าแล้วถ้าเกิด
เออ
า
ว่าผู้ชายเนี่ยเสร็จก่อนหลังเร็วก่อน
อื
รู้สึกยังไง
ม ก็ถ้าสมมติว่าแรกๆเราก็อาจจะยังเฉยๆยังไม่อะไรแต่ถ้ามีครั้งสองครั้งสามสี่ห้าแล้วก็ทำทุกๆทีก็แบบว่าไปก่อนทุกที
อ่ะฮะ อือฮึ
เราก็จะรู้สึกแบบบางทีก็ขี้เกียจจะทำแล้วทำไปทำไมฉันก็ไม่
อ๋
อ่า
อืม
อ
นะฮะเห็นไหม
ใช
ก็คือมันได้
ฮะ
่
รับความสุขไม่เท่ากัน
ถูกต้องผู้หญิงก็
ถูกต้องค่ะ
อืม
จะมองว่าผู้ชายเนี่ยเอาเปรียบ
อ่
อืม
แล้วผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ถึงสวรรค์สักที
า
อืม
ค่ะ
นะฮะปัญหาต่างๆก็ต้องตามมานะฮะเรื่องของการแอบมีชู้
อ่าฮะ
นะฮะแล้วหรือไม่ก็บอกเลิกกับผู้ชายเธอทำให้ฉันไม่ได้อะ
เหมือนที่พี่นิวกำลังโดนมาอยู่เหรอคะ
โอ้แต่
เดี๋ยวนี้ไม่มีทางแล้วฮะไม่มี
อ๋
เพราะเอาจริงๆจะบอ
ทางแล้วเพราะพี่เนี่ย
อ
กว่า
นะฮะ ทำให้ผู้หญิงเสร็จไม่ต่ำกว่าสองรอบ
โอ้ตาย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 
โอเคเชื่อพี่
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
เชื่อพี่
คือถ้าพี่นิวสามารถทำได้ขนาดนั้นจริงๆที่พี่นิวทาน
ฮะ
DOUBLE MAXX เข้าไป
ฮะ
DOUBLE MAXX มีอะไรยังไงเป็นส่วนผสมถึงได้ทำให้เกิดปฏิกิริยาที่แบบ
อ่ะ ครับ
โห สองรอบสามรอบได้ขนาดนั้นนะคะพี่นิวค่ะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะผมจะให้คุณผู้ชมนะครับไปดู
ค่ะ
VTR สมุนไพรต่างๆที่รวบรวมไว้อยู่ใน
อือฮึ
Double Max โฉมใหม่ของเราครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ค่ะจริงปะ
หญ้าหนอนตังถังเช่า เป็นหญ้าหนอนของแท้จากแหล่งกำเนิดที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี มีสรรพคุณเป็นเลิศด้านการบำรุงเพศ เป็นสมุนไพรหายาก อีกทั้งยังช่วยในการบำรุงร่างกาย รักษาโรคที่เป็นสาเหตุจากการเสื่อมสมรรถภาพต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือด โรคเครียด โรคไต โรคทางเดินปัสสาวะ เป็นต้น รากมาค่า หรือที่เรียกอีกอย่างว่าโสมเปรู เป็นสมุนไพรบำรุงสมรรถภาพทางเพศที่ส่งผลได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพได้แบบครบวงจร ทั้งการเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย เพศหญิง เพิ่มปริมาณอสุจิ อีกทั้งยังช่วยในการบำรุงร่างกาย แก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติในเพศหญิง เป็นสมุนไพรที่วงการแพทย์ นิยมนำมาเป็นส่วนผสมในการรักษาปัญหาภายในของผู้หญิง ตงกัสอาลี เป็นสมุนไพรชื่อดังในด้านการเพิ่มสมรรถภาพเพศชาย นิยมเรียกว่ารากปลาไหลเผือก เป็นสมุนไพรที่ไวต่อร่างกาย เพียงได้ทานในครั้งแรกในไม่กี่ชั่วโมง อีกทั้งยังช่วยในการบำรุงร่างกาย สมุนไพรตัวนี้จะออกฤทธิ์ได้อย่างชัดเจน คนสมัยก่อนนิยมแกะเปลือกสดๆ เพียงแค่เท่าหัวไม้ขีดไฟ ก็จะให้สรรพคุณในเรื่องของการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ตามใจต้องการอย่างรวดเร็ว อบเชย เป็นสมุนไพรส่วนผสมที่มีฤทธิ์เย็น มีสรรพคุณในการช่วยผลักดันให้เลือดลมเดินสะดวก เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมที่จำเป็นเพื่อลดความร้อนจากโสม ตงกัสอาลี หรือหญ้าหนอนถังเช่า ที่มีฤทธิ์ร้อนเป็นทนอยู่แล้ว สามารถปรับสมดุลให้ตัวยาเข้ากับร่างกายได้ง่าย ลดผลข้างเคียงที่เกิดกับร่างกาย เช่น อาการร้อนวูบวาบ ลดความดันอันเกิดจากสมุนไพร ขยายหลอดเลือดให้ไหลเวียนได้สะดวก รักษาโรคที่เป็นสาเหตุจากการเสื่อมสมรรถภาพต่างๆ เบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือด โรคเครียด โรคไต โสม เป็นสมุนไพรที่กล่าวขานกันมานานจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในเรื่องของยาบำรุงร่างกายที่สกัดมาจากสมุนไพร ซึ่งโสม นับว่าเป็นพระเอกในเรื่องของยาชูกำลัง คนจีนในสมัยก่อนนำมาทานทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่แก่ง่าย รักษาโรคภัยที่มักเกิดกับคนสูงอายุ เป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพ และร่างกายที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง เพราะเป็นสูตรสมุนไพรจีนโบราณ ที่เป็นเสมือนยาอายุวัฒนะยิ่งทานยิ่งดีต่อสุขภาพ สร้างภูมิคุ้มกันเป็นเกราะกำบังโรคจากโรคภัยได้ดี